มาจากไหน มาจากไหนครับ แล้วมาถึงรถมาถึงตรงไหน รอครับ จากพ่อเองเหรอ รอผมเองครับ ผมเหนื่อยแล้วรอ ผมไม่ได้กลับบ้าน ตอนนี้ไปก็ลงมาหมดเลยเหรอ
ใช่ครับลงหมดเลยครับ ไอ้ตรงนู้นหนักกว่าพี่
ตรงไหนตรงไหนหนัก
ตรงไหนเนี่ยพี่
ที่เซมงคลนั่นน่ะ
ใช่
ลูกผมอ่ะ
ใช่เลยเลย
ลูกแล้วลูกอยู่ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลูกมาด้วยเหรอไม่ใช่ลูกผมนี่ ช่างอยู่นี่ไง
ไปไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่ง
มัน พูดไม่ออกฮะ
คือเขาถึงพอเจอคนปุ๊บทรุดลงไปนั่งเลยนะคะ
สองคนนี้เดินมาจากหมู่บ้านเมืองสองถึงหมู่บ้านเล่าลิ้ว ทั้งสองคนเป็นชาวบ้านที่อยู่บนดอยสูงตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรทั้งไกลและชันและอันตราย
ค่ะ
แต่ต้องออกมาขอความช่วยเหลือเขาเสียสละลุยโคลนลุยฝนออกมาครับ เพราะว่าความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง เรื่องนี้นะครับมิ้นและคุณผู้ชมครับ คุณกันจอมพลังและทีมงานครับวันนี้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่นู่นบนป่าบนเขาบนดอยครับ เอาข้าวเอาน้ำอาหารขนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเหลือชาวบ้านบนดอยสูงเจ้าหน้าที่ตชดให้ข้อมูลว่าหมู่บ้านที่เดือดร้อนเนี่ยเดือดร้อนมานานร่วมสัปดาห์แล้วนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเดือดร้อนมาก่อนในพื้นที่ตัวเมือง รวมถึงอำเภอแม่สายด้วยซ้ำแต่ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงนี่ก่อนขึ้นเครื่องยกมือไหว้ฮะ
ค่ะ
ขอให้การเดินทางการช่วยเหลือทุกอย่างราบรื่นสำเร็จด้วยดี
มันมีความจำเป็นนะครับต้องเอาของไปถ้าเราไม่เอาของไป ตอนนี้เป็นภารกิจด่วนที่เทิดไทยนะครับนะตรงแม่ฟ้าหลวงตอนนี้เราต้องเอาของเข้าไปช่วยคนด้านในแบบเร่งด่วนนะครับก็ตอนนี้รถเข้าไม่ได้เจ็ตสกีใช้ไม่ได้นะครับเป็นภารกิจที่หินมากมันเป็นภารกิจเร่งด่วน นะครับมันมันด่วนมันด่วนมากจริงๆนะครับเราต้องการที่จะส่งของเข้าไปด้านในด้านในเขาก็อดทนนะครับว่าตอนนี้เขาลำบากกันมากเลยต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับ
และวันนี้นะครับ สิบสี่กันยาครับทีมข่าวของเรา
ภารกิจด่วนที่เทิดไทยนะครับ นะตรงแม่ฟ้าหลวงตอนนี้เราต้อง
คุณป๊อกแป๊กภูบดินทร์ครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรไปพร้อมกับน้ำข้าวถุงยังชีพสิ่งของจำเป็นส่งมอบให้กับชาวบ้านนี่บรรยากาศตอนที่ก่อนฮอยกตัวขึ้นนะฮะ
เอา
ไทยรัฐทีวี ได้ขึ้นฮอไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อไปช่วยเหลือและรายงานสถานการณ์ให้หน่วยงานต่างๆรับทราบความช่วยเหลือจะได้ไปถึงมากขึ้นกว้างขึ้นเร็วขึ้นครับ มีดินสไลด์ปิดทับถนนทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านพื้นที่บนดอยสูงนั้นขาด โอกาสได้รับการช่วยเหลือหลายคนดีใจมากตอนที่คุณกันจอมพลังเข้าไป สิ่งที่ชาวบ้านเขาทำคืออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมมิ้นเขามาขอถ่ายรูป
ค่ะ อืม
ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แล้วคุณกันเองบอกว่าดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ชาวบ้านเขาไม่สามารถที่จะหากับข้าวกับปลากินได้สะดวกง่ายดายเหมือนตอนก่อนน้ำท่วม ทำได้แค่หาของป่าและหาผลไม้กินประทังชีวิตเชื่อไหมฮะ บางบ้านน้ำไม่ไหลไฟไม่มีจุดตะเกียงเอา บางคนอดข้าวอดน้ำหลายวัน
อืม
บางคนนี่นานร่วมสัปดาห์
ค่ะ
คุณกันจอมพลังขอบคุณกระทรวงเกษตรที่อนุเคราะห์เฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือลำเลียงอาหารน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นไปช่วยชาวบ้าน เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านก็ช่วยทำให้ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนั้นมันหายมาลายไปทันทีฮะ
ผมดีใจมากนะที่ได้เป็นคนแรกที่เข้ามาช่วยที่ตรงนี้ที่ตรงกตีตรงนี้เนี่ยคือเป็นที่ที่หนักที่สุดนะครับนะของประเทศไทยนะคือเขาบอกเลยว่ากว่าจะเข้ามาตรงนี้ต้องผ่านจุดดินที่มันถล่มเนี่ยหลายจุดมากแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาได้เลยทางเดียวที่จะเข้ามาได้คือเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ส่งถุงยังชีพกับอาหารแบบเร่งด่วนมาให้เขาก่อนเพราะตอนนี้เขาติดอยู่ที่นี่มาเจ็ดวันไม่มีความช่วยเหลือใดๆเลยก็ดีใจผมดีใจมากเลยที่ผมบอกว่าทีมผมคือทีมพระกาฬทีมผมนี่แม่งคือทำภารกิจที่ยากที่สุดอะไรที่เป็นไปไม่ได้พวกเราทำได้มาเยอะแล้วเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจจริงๆนะเนี่ยเป็นภารกิจที่ที่ยากยากมากๆอ่ะมันก็อีกหนึ่งภารกิจที่เราทำได้
มันยาก
ค่ะ
แต่ด้วยความช่วยเหลือและน้ำใจและความสามัคคีทำให้ทำได้ครับ
อืม
คุณกันบอกว่า
นะครับนะ
ทางภาคพื้นดินเนี่ย
นะคือเขาบอก
ตนเองนั้นก็เอารถขุดดินห้าคันไปช่วยขุดเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดทางให้สามารถกลับมาใช้งานได้ นอกจากรอยยิ้มที่ชาวบ้านมอบให้ความรู้สึกที่เขามอบจากใจจริงก็คือขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่านี่คือหนึ่งในคนที่มาช่วยเขาในยามที่เขาเดือดร้อน คุณกันบอกว่าน้ำตาเกือบไหลเลยฮะตอนที่ชาวบ้านเขาเอาเหมือนกับกระเป๋าพื้นเมืองกระเป๋าพื้นบ้านเอามาคล้องมามอบให้แบบนี้
อืม เนี่ยค่ะ
เนี่ยฮะตอนไปถึงนี่คือตัวเปล่าๆนะแล้วเริ่มมาใบแรก
อืม
ใบที่สองตามมาแล้วตอนที่ยืนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้เห็นไหม
แน่นเลยค่ะ
ที่สะพายบ่าเฉียงอ่ะ
อืม
แทนคำขอบคุณในน้ำใจที่มอบให้และช่วยเหลือครับมิ้นคุณผู้ชมฮะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในภารกิจนี้ยากแต่สำเร็จได้ครับ
ซึ่งหลังจากที่จุดนี้เนี่ยมันก็ยังมีจุดต่อไปอีกนะคะ คุณกันจอมพลังไปดูความเสียหายตรงสะพานของหมู่บ้านจุดข้ามคลองแม่คำ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างตำบลแม่สลองในแล้วก็ตำบลเทิดไทยนะคะ สะพานขาดค่ะ เสาไฟฟ้าก็ล้มพังทับสะพานไปอีก แล้วจุดนี้เนี่ยมันใกล้กับโรงเรียนบ้านห้วยพึ่งนะคะ ทางเข้าโรงเรียนเนี่ยเข้าออกไม่ได้เลยค่ะ ไฟฟ้าก็ใช้ไม่ได้ น้ำก็ไม่ไหล แล้วเขาอยู่แบบนี้กันมาเนี่ย เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ห้าวันแล้วอะค่ะ ได้คุยกันในสามนะคะ ชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลแม่สลองใน ซึ่งเขาเป็นผู้พิการทางสายตาด้วย เขาบอกกับทีมข่าวบอกตอนที่น้ำมาเนี่ย เขาอยู่ในบ้าน เขาจะหนีไปไหนได้อะ ตาบอดสนิทมาสามปีแล้วอะค่ะเขามองไม่เห็นด้วยซ้ำได้ยินแค่เสียงน่ะว่าเอ้ยมันเกิดน้ำท่วมน้ำไหลมาแรงเหรอเขาบอกปกติอยู่กับลูกชายคนเล็กแต่ลูกชายก็ต้องไปทำงานแล้วน้ำก็มาท่วม หลังจากที่น้ำท่วมบ้านข้าวของก็พังเสียหายหมดเสื้อผ้าก็เปียกที่นอนก็เปียก ก็อยู่เปียกๆแบบนี้มา สี่ห้า วันแล้วอะค่ะในที่สุดวันนี้คุณกันมาถึงเนี่ยเขาบอกเขาดีใจจริงๆ
รออยู่ตรงนี้น้ำเข้าหมดเลยน้ำท่วมหมดอ่ะ
อืม
น้ำเปียงอกอ่ะ
ได้กินข้าวบ้างไหมครับเนี่ย
เข้าไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลยมีอะไรแบบเสียหายบ้างคุณตาแบบข้าวของ
โอ้เยอะแยะเลย
อืม ทีนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
เออไป กลับน้ำคำแล้ว
อ่ะหลังจากพื้นที่ตรงนี้คุณกันก็ยังไปต่อนะคะไปแจกของและถุงยังชีพในพื้นที่ตำบลเทิดไทยในอำเภอแม่ฟ้าหลวงค่ะชาวบ้านก็ออกมาถ่ายรูปเหมือนกันแล้วพอเดินมาถึงจุดโรงเรียนต้าถงที่เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะเด็กๆก็ส่งเสียงกรีดร้องตะโกนบอก กันจองพลังสู้สู้
อืมโอ้นี่นี่เหมือนมีพวงมาลัยมามอบให้ด้วย
กันจองพลังสู้สู้เนี่ยเออ
เออเขาพยายามที่จะแบบบอกชื่อเรียกชื่อใช่ไหม
ใช่อะลองดูลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย กรี๊ดดังยิ่งกว่าไอดอลอีกค่ะ
มันคือความดีใจ มันคือสิ่งที่แสดงออกมาได้ถึงความจริงใจว่าขอบคุณจริงๆนะคือในสถานการณ์แบบนี้ถ้าไม่มีพวกพี่ๆที่มาช่วยเหลือพวกเราอ่ะเราไม่รู้เลยว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเขาก็เลยอยากจะขอบคุณน่ะด้วยเสียงกรีดร้องด้วยเสียงโห่ร้องเสียงเชียร์เนี่ยแหละนะคะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยคุณกันกะว่าเดี๋ยวจะเดินไปแจกถุงยังชีพตรงจุดที่ดินสไลด์ต่อด้วยแต่บรรยากาศคือมันเริ่มมืดแล้วมันเริ่มค่ำแล้วค่ะก็เลยต้องยกเลิกภารกิจไปเพราะว่ามันอาจจะอันตรายได้
มินและคุณผู้ชมครับนี่คือที่แม่ฟ้าหลวงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบนดอยเนาะ
ต่อไปครับขยับมาที่ตัวอำเภอเมืองหน่อยชาวบ้านริมกกเพราะว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ก็หนัก ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยอำเภอหลักๆที่เจอน้ำท่วมและหนักหนาสาหัสมีแม่สายเนาะ
ค่ะ
อ่ะบนดอยสูงเนาะเมื่อกี้นี้แม่ฟ้าหลวงอำเภอเทิงวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเมืองเองเนี่ยแถวแถวบ้านริมกกชาวบ้านน้ำตาตกเลยฮะบ้านบางคนถูกพัดไปทั้งหลังเหลือแค่ที่เปล่าๆมินและคุณผู้ชมครับหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรสภาพหลังจากน้ำลดเนี่ยหนักหนาไม่แพ้กันบางคนเสื้อผ้าแทบไม่มีใส่เลยฮะ
ได้เสื้อในเตียวไหนอ่ะ
อ๋อ
เลยอ่ะ
บ่มีเลยแหละครับแหละ
มีเลยเนี่ยปีได้ชุดเดียวอ่ะได้ชุดออกมาชุดเดียว
ได้ครับ ได้ครับ
เนี่ยบ้านแถวเนี่ยแม่นหมดเลยเพราะว่าหน้ามาโวยอ่ะ ถ้ามาก็มาตีซอยแปดนี่เลยเพราะว่าเขา
ก็บนเทพมีสัญญาณนะครับเนาะ
แม่น
เมื่อกี้เห็นพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ไหมชุดเดียวเป็นชุดที่เปื้อนโคลนด้วยมีได้แค่ชุดเดียวอะ
อืม ค่ะ อืม
หลังพี่เสื้อดำคนนี้นี่เห็นไหม
นั่นน่ะ
ที่มีบ่าสีเหลืองๆอะแลบๆตรงนั้นนะฮะ ชุดเดียวแล้วตัวเปื้อนเต็มไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
ผู้ประสบภัยจากบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับเจอกับน้ำท่วมน้ำหลากน้ำป่าซัดเอาเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ไปหมดบางคนเหลือแค่ชุดชุดเดียวเลย ผู้หญิงต้องการชุดชั้นใน
ค่ะ
ผ้าอนามัยแต่ไม่รู้ว่าจะบอกใครแจ้งใครประสานใครดีฮะเพราะว่าอะไร สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
อืม
แจ้งใครก็ไม่ได้จะติดต่อยังไงล่ะฮะ
บ่มีเลยแหละครับ
ในยุคนี้เนี่ย คือไม่มีไฟยังจุดตะเกียงได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
มันติดต่ออะไรไม่ได้เลยอะ
ยากเลยฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรหมู่ที่สองตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายครับ ถูกน้ำกกไหลท่วมบ้านคือก่อนที่จะสภาพพังเสียหายแบบนี้ครั้งหนึ่งเขาเป็นหมู่บ้านที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ขี่ช้างชมหมู่บ้านนะมิ้นแต่ตอนนี้ดูสิตอนที่อัพลุยเข้าไปอ่ะโอ้โห
อืมโอ้โฮ
บ้านบางหลังน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาฮะ
ค่ะ
พอน้ำลดที่ดินที่โคลนเต็มเลยคุณเห็นรอยน้ำท่วมนั่นไหมนู่น
โอ้สูงขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
สูงมากฮะ กิ่งไม้ต้นไม้รากไม้ไหลหลากเข้ามาทับถมเนี่ยหน้ารีสอร์ทหน้าที่พักหน้าบ้านของชาวบ้านก่อนอันนี้ชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นวันนี้พอน้ำเริ่มลดก็กลับเข้ามาดูบางคนดูเสร็จปั๊บน้ำตาไหลเลยฮะ ชาวบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรอย่างเช่นคุณป้าณัฐกมลบอกว่าบ้านของเธอเปิดเป็นร้านค้าในหมู่บ้านวันที่น้ำมามันเร็วมากข้าวของมีค่าออกไม่ทันเงินสดแสนกว่าบาทเครื่องประดับหายหมด
ประมาณ
เอาออกมาทันแค่รถยนต์พอน้ำลด วันนี้กลับมาดู
มาเร็วมากเลยเข้า
น้ำตาไหลฮะสร้างมาทั้งชีวิตไปหมดในพริบตา
อืม
ประมาณตีสอง ตีสองเออมาเร็วมากเลยเข้าเอาอะไรไม่ได้คิดไม่ไม่ได้เลยมันก็ทิ้งไว้อะ
คือออกไปแต่ตัว
ไปแต่ตัว ไม่มีอะไรเลยไม่ได้สักอย่างเลย ตู้เตอร์อะไรมีไปหมดละตู้ตู้เย็นห้าลูกไปหมด มีอะไรเหลือสักอย่างเลยลูกไปเสร็จเรียบร้อยไปแค่นิดเดียว เข้ามาไม่ได้แล้วมันลึกขึ้นขึ้นละเขาบอกปิดหลังคาแล้ว เตือนอะไรไม่มีสักอย่างเลยลูกไม่มีเลย
คือแค่หลับอยู่แล้วมีคนมาบอกว่าน้ำท่วม
ใช่
ก็ก็ก็ขาแล้ว
ก็ลึกแล้วต้องทึ่งขาแล้วก็ไปไม่ได้น้ำมันแรงอ่ะเดินไม่ได้ละ
ที่ชาวบ้านบอกอันนี้น่าคิดเลยนะฮะการแจ้งตรงแจ้งเตือนไม่มีสักอย่างเลยฮะ มันมาเร็วมาแรงก็เลยเก็บข้าวเก็บของไม่ทัน
ค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่ใกล้กับแม่น้ำกกครับและน้ำท่วมหมู่บ้านคือบ้านเมืองงิม บ้านเมืองงิมนี้หนักนะริมกกเนี่ยตำบลริมกกน้ำลดแล้วไปสำรวจตรวจสอบบ้านคุณป้าที่ถูกกระแสน้ำซัดจนบันไดหายติดอยู่ในบ้านสามวันนำเสนอข่าวไปวันก่อน เมื่อวานกระแสน้ำจุดนี้ไหลเชี่ยวกรากทีมกู้ภัยพาอพยพออกไปที่ศูนย์พักพิง นี่คือภาพเมื่อวานนะสิบสามกันยาโอ้โห
อ่าที่ว่าบันไดถูกซัดหายไปเลยอ่ะคิงแล้วในบ้านเนี่ยอยู่กันคือถึงขั้นต้องเปิดหน้าต่างออกมาแล้วทำมือบอกตัวเลขเบอร์มือถือให้โทรคุยกับผู้สื่อข่าวอ่ะ
จะได้ติดต่อได้
ใช่ค่ะ
วันนี้ฮะแม้ว่าน้ำจะลดแล้วคือภาพด้านขวาสิบสี่กันยาแต่ยังไม่ไว้วางใจคืนนี้ยังไม่กล้ากลับมานอนที่บ้านกลัวว่าเดี๋ยวน้ำมันมาอีกแล้วเดี๋ยวหนีไม่ทัน
อืม
หลายๆบ้านข้าวของไหลไปกับน้ำ บางบ้านบางร้าน เหลือแค่เพียงห้องบางห้อง ร้านขายของบางร้านเหลือแค่ห้องน้ำห้องเดียวครับที่ยังอยู่ที่เหลือไปหมด ลุงอู๊ดสุริยาบอกว่าครอบครัวมีสี่คนอพยพออกจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดกันยาหลังจากนั้นไม่ได้กลับมาดูที่บ้านอีกเลยเพราะน้ำมันแรงและสูงมากถนนในหมู่บ้านก็ถูกตัดขาด
แบบช้าๆ เพราะเราไปปิดน้ำกันอยู่ข้างหลัง แต่พอปิดไปแล้วเนี่ยมันมันอยู่มันบ่ไหวมันก็ต้องพังลงด้านหลังนั่น
เผื่อใจไว้บ้างว่าทรัพย์สินในบ้านมันคงพังเสียหายเผื่อใจว่าพังเสียหายนะ
ด้านหลัง
ค่ะ
วันนี้น้ำลดกลับมาดูวินาทีแรกที่เห็น
ท้ายน้ำก็ไหลวนไปขึ้นมาเลย มันก็ไหลเข้านี่ไปเข้านี่ไป
มันเกินกว่าที่คิดเผื่อใจเอาไว้
เผื่อแล้วแต่มันไม่พอ
พอไหลปุ๊บ
ขนาดเผื่อ
ใช่ไหม
น้ำก็ไหลดันมาดันมากับแพง
แล้วไม่พอฮะ บ้านที่สร้างไว้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เอาไว้ขายของเสื้อผ้าเอกสารทุกอย่างหายไปหมด
ที่กั้นนี่ไว้เนี่ย มันก็ พังลงแล้วก็น้ำ ดันลงมาเลย
โอ้
ยืนกอดกัน
ย
ครับ
ร้องไห้ทั้งครอบครัวมืดแปดด้านทำยังไงดีอ่ะ
เข้าตั้งหลังเต็มๆมากกว่าตั้งหน้าตั้งหน้ายังมันยัง
เหลือติดตัวมีแค่เสื้อผ้า
ตามถนน
กับบัตรประชาชน ต้องไปอยู่ที่ศูนย์อพยพก่อนฮะและถ้าศูนย์อพยพปิด
แทบจะไม่ได้สักอย่าง
ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนด้วยลองฟังลุงอู๊ดฮะ
เข้าของที่เก็บไว้นั่นมันก็ไหล
ทั้งร้านทั้งบ้านตอนนี้ไม่มีเลย
บ่มีสักอย่างเลยครับ
พังหมดเลย
ครับ
โห
มันพังหมดเลย
ถือถือว่าหนักเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับนักนักมากเลยครับที่ผมนี่ที่ ที่นี่จุดเดียวนักแล้วก็ตรงนั้นก็ยังมีบ้านอยู่เนาะ
อ๋อ
คนอื่นยังมีบ้านอยู่แต่ว่าบ้านผมนี่บ่มีอย่างสักอย่างเลยครับ
บ้านอื่นคือท่วมแต่ยังตัวบ้านยังอยู่
ครับผม
บ้านเราคือท่วมแต่ตัวบ้านไม่มีแล้ว
ตัวบ้านบ่มีแล้วครับผมบ่มีอย่างสักอย่างเลยครับ
คือเหลือ อืม
ตอนนี้
อ๋อเนาะ
ครับ
คือหลังจากนี้ก็ก็ยังก็ยังไม่ได้คิดว่าเอาไงต่อ
ครับยังยังบ่คิดยัง
อ๋อ
มันคิดบ่ออกเลยมันมันมืดทั้งหมดเลย
ถ้าเป็นคุณผู้ชมเป็นมิ้นเราทำยังไงต่อดีครับ ภาพของคุณลุงอู๊ดเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์แม้จะยังยิ้มได้แต่คุณดูนะด้านซ้ายคือก่อนน้ำมาท่วมยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีบ้าน
ค่ะ
พอวันนี้น้ำลดกลับไปดูทุกอย่างหายหมดเหลือแค่ที่เปล่าๆคุณ
แล้วชีวิตเขาจะดำเนินต่อไปยังไงอะ
ใจคิดเผื่อว่าข้าวของมันพังแหละมันคงมี
แต่ไม่คิดว่ามันจะหายสาบสูญขนาดนี้ใช่ไหมอะมันไม่เหลือเลยมันเหมือนเริ่มแบบเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่อะ
ส่งกำลังใจให้จริงๆเยอะๆเลยครับเพราะว่า
รวมถึงหน่วยงานต้องเร่งเยียวยาจริงๆนะเพราะว่าคือโอเคบ้านน่ะกลับไปนอนได้นั่นแหละแต่ชีวิตจะใช้ต่อไปยังไงนี่คืออาชีพเขาทั้งอาชีพทั้งชีวิตเลยอ่ะ
ไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ถ้ายังมีหวังเดี๋ยวค่อยๆเริ่มต้นใหม่กันละกันให้กำลังใจนะครับแล้วก็อะไรที่เราช่วยได้ประสานแจ้งมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไทยรัฐทีวีก็จะเป็นอีกหนึ่งสื่อกลางเหมือนกัน สรุปภาพรวมที่เชียงรายครับณขณะนี้เดือดร้อนขนาดไหนหกอำเภอในตอนนี้ครับเมืองเชียงรายแม่สายนี่ก็จะเป็นข่าวเยอะหน่อยมีคลิปต่างๆออกมาแม่ฟ้าหลวงเมื่อกี้เห็นไปแล้วที่คุณกันขึ้นฮอไปช่วย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ยังมีแม่จันยังมีเชียงแสนแล้วก็เชียงของอีกนะครับ เก้าถึงสิบสาม กันยาที่น้ำท่วมเชียงรายทั้งจังหวัดเนี่ยตอนนี้หลายอำเภอเดือดร้อนหกอำเภอตามที่บอกประชาชนเดือดร้อน ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าครัวเรือนพื้นที่เกษตรเสียหายเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ พบผู้เสียชีวิตแล้วสี่รายบาดเจ็บอีกสองราย
ค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและจังหวัดอื่นๆจะรายงานให้ทราบทันทีครับ